เป็นอีหยังที่ว่ามันเหมือนตอนแรกๆ ที่ผมเข้าไปอยู่กับคุณแม่ใหม่ๆ คือกันนะครับ ช่วงที่ผมได้เข้ามาอยู่กับคุณแม่ที่มีผลงานเพลงชุดแรก ผมก็สูญเสียคุณแม่ไปคือกัน
ครับ
แต่ว่ามีโอกาสได้มาอยู่กับบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับ ผมก็เตรียมสิมา ผมก็มาสูญเสียหลานน้อยผมอีก
โอ้ บ่แม่นสิมาปังซะบ่
เหตุการณ์มันใกล้เคียงกันเหลือเกิน
เออ สิบ่ปัง แต่ผมก็ยังสูญเสียพ่อเนาะ
ครับ นั่นแหละ
เออ ยังว่า โอ้ ท่ามกลาง หลังจากสูญเสียบัดนี้ก็
ไปร่วมงานนำตอนนั้น
จังได๋มันมีแนวแลกตลอดซะนี่
จังว่าเนี่ยแหละครับ คือมันเหมือนกับเขาแลกอะไรเราไปสักอย่างอะ เหมือนผมมีผลงานอัลบั้มชุดแรกที่อยู่กับคุณแม่นกน้อยอะ อยู่กับบริษัทท็อปไลน์ครั้งแรก ผมก็สูญเสียแม่บังเกิดเกล้าผมไป ที่มันมีเพลง
ร้องไห้ ร้องไห้ใส่ห้องอัดแม่นบ่
ใช่ ใช่ครับ ผลงานเพลงนั้นที่ว่าเพิ่นแต่งให้คือ แม่ผมอะมีความตั้งใจว่าอยากเห็นลูกได้เป็นนักร้องคือหมู่คือเพิ่นจังซี้ คือรุ่นพี่ๆ เพิ่นที่เพิ่นประสบผลสำเร็จ แต่ว่าแม่ก็บ่ทันได้เห็นผมได้ฟังเสียงลูกซ้ำนะครับ ก็เสียแม่ไป แต่ว่าก็ได้เข้าอยู่กับคุณแม่นกน้อยอุไรพรเนี่ย เป็นเวลา 19 ปีมา บัดนี้ก็พอมาถึงปัจจุบันนี้ เมื่อบอสโจให้โอกาสผม สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้โอกาสผม เพียงในเวลาแค่ 3 วันที่ผมรับปากว่าผมจะมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ผมก็สูญเสียหลานน้อยผม ถามว่าเสียใจมากก็คือสองศพหมดนี้ครับ กอดกันตายอยู่อัน เป็นโรงพยาบาลใหม่ของอำเภอห้วยแถลง มันจะมีสระน้ำอยู่ทางหลังโรงพยาบาล เด็กน้อยก็ไปลงเล่นอยู่ เพราะว่าอากาศมันร้อน ผู้ใหญ่ก็บ่อยู่กันนะครับ ไปตัดอ้อย ปล่อยเด็กน้อยอยู่บ้าน มันก็พากันชวนกันไปเล่น
โอ้
ก็คือนี่ก็เป็นการสูญเสียที่ว่า ผมก็บ่เข้าใจคือกันนะครับ ว่าเป็นหยังเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์เนี่ย มันถึงได้คล้ายๆ กัน เกือบจะคล้ายๆ กันครับ
ครับ
ครับ แต่ว่าฟังสวดอภิธรรมเสร็จแล้ว ผมก็จะเดินทางมาเลยอะครับ ผมเดินทางมาครับ มื้ออื่นผมก็คงจะบ่ได้อยู่ฌาปนกิจหลานดอก ก็ให้เป็นหน้าที่ของญาติๆ แล้วก็ของลูกของเต้าเพิ่นเฮ็ดไป เพราะว่าด้วยภาระและหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ตามที่บอส แล้วก็พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับเพิ่นให้โอกาส บอสให้โอกาส ผมก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ครับ
ครับผม ขอบคุณบอสหลายๆ ครับ ที่เข้าใจและให้โอกาสครับ มื้อนี้ขอโทษหลายๆ เด้อครับเด้อ
สรุปให้แฟนคลับฟังว่ามาแท้เนาะ
ครับผม มาแท้ครับผม ครับ
เมือบ้านเจบีเด้
มื้ออื่นเล่นอยู่อำเภอรัตนบุรี
อ๋อ ครับผม ผมก็จะได้ ก็เชิญผมจะเดินทางไปถ่าอยู่หั่นเลยนะเนาะครับเนาะ ผมก็สิมาเรื่อยๆ เอา
ผู้ใดก็ว่าบอสเปลี่ยนชื่อให้ลาวแน่ ลาวคือมอดครับ โอ้ อันนี้เดี๋ยวตามความเหมาะสมนะครับ มันตามความเหมาะสม เล่าครับ ตามความเหมาะสมละ
ก็โดยความเหมาะสมแหละครับผม
ครับ
ความเหมาะสม ก็สิเฮ็ดจั่งใดได้ แต่ว่าผมก็สิตั้งใจทำงานให้เต็มที่แล้วล่ะครับ
ครับ
ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ เต็มความสามารถของเจ้าของ
แฟนคลับก็สิบ่เบิ่งแยงกันอยู่บ่ มาเห็นเรื่องเล่าวชีวิตของพี่คำมอด
ครับ ก็แล้วแต่พี่น้องเอฟซีเพิ่นจะเมตตา สงสารครับ ก็คือหน้าที่ผมก็จะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละครับ
ครับ เราก็ฝากแฟนๆ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญครับ พี่มอดเด้อ นะครับ นี่ทักไปเฟซไอ้มอดเลยครับ เด้อเด้อ
ครับผม ผู้ใดอยากร่วมทำบุญ
ร่วมทำบุญกินทาน กินทานหาหลาน เดี๋ยวผมบอกกัน
ครับผม
นะ เอาทักไปที่เฟซนี่แหละครับเนี่ย เฟซคำมอดพระคุณเดชเด้อเนี่ย นี่เฟซนี่แหละครับ เฟซไอ้แล้วครับเนี่ย
ขอบคุณครับบอสครับ
เดี๋ยว
ไอ้แกนะ
เนี่ยคำมอดพระคุณเดชครับ เฟซนี่เด้อครับเด้อ
เฮ้ย
เอา ขอบคุณเด้อไอ้มอดเด้อ
ได้อยู่นี่ก็ได้ ผมก็ได้
เดี๋ยวเจอกันนะครับเด้อ
มื้ออื่นบอกมื้ออื่น
ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ เจอกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่น สรุปว่ามา 100 เปอร์เซ็นต์คือเก่า
หลานตายน้ำเลยบ่ได้มามื้อนี้ โอ้ย เหลือตนอยู่ เหลือน้ำยังไงจักหน่อย
ตอนนี้ยูทูบมีปัญหาทั่วโลก ลงคลิปบ่ได้ ทั่วประเทศ
คือว่ากินแล้วคือดึกอีก
มันแซ่บไหม ขึ้นเวทีวันไหนจะโอนเมื่อไหร่ให้ 10,000 บาท โอ้ คุณแคท
แหม
ได้เลยครับ ได้เลยครับ ขอบคุณเตือนกำลังใจให้กันเนาะ
เป็นกำลังใจ
ชีวิตเล่าคือจากคนเคยดังแล้วบ่คิดว่า <coughs> มันมีแต่ว่าห่วงชีวิตเด้ คนเฮาเนาะ
เหมือนน้ำ
ตามวังเราเว้า
มีขึ้นก็มี
เหลือเงินอยู่ 17 บาทไหม จนบอกลูกว่าบ่ต้องไปโรงเรียน ยามบ่มีคนเฮามันคือบ่มีอีหลีเด้ครับ
แม่นแล้วเนาะ
เห็นบ่เสี่ยบี้
แม่น เคยเจอปัญหานี้มาคือกัน
นั่น เห็นบ่ เสี่ยบี้แห่งเจ้าของร้าน เปิดรองทงรองเท้าเนาะ แม่นบ่
แม่น
ช่วงโควิด ว่าหลังจากโควิดมาเนาะ
โอ้ย
โควิดนี่ได้ฆ่าชีวิตไปหลายๆ คนนี่ครับ ฆ่านี่คือมันบ่ได้ว่าฆ่าเอามีดหยังมาฆ่าเด้
แม่น มันฆ่าด้วยเงินนี่แหละ
เออ
หายาก ลำบาก หาอยู่หากิน
ทุกอย่างเลย จากคนเคยมีกลายเป็นแบบเบิดเลยก็นี่แหละ ย้อนโควิดนี่แหละ แต่เราก็ไปโทษตัวเองก็บ่ได้ เราก็ต้องสู้ตัว อย่างเราเราก็ยังมาสู้เนาะ
อืม
นี่แหละชีวิตคน
แม่นแม่น
ไปท้อไปคิดเจ้าของอย่างนี้โอ้ย แบบอ้ายคำมอดเรา
ต้องสู้ต่อไปกับลม หายใจที่บ่ยอมแพ้แก่โชคชะตา
แม่น แบบอ้ายคำมอดนี่เราเฮ็ดถูกแล้ว เราต้องมาทางนี้แหม
ส่งกำลังใจให้ได้ครับ เล่าก็สิอยู่งานศพหลานแล้วยังสิมาบ่
FC สาวน้อยก็ต้อนรับเรา
บ่อยู่
เดี๋ยวเสร็จเรามาแมนแมนอีที่เท่านั้นคือต้อนรับนี่หรอก
ตั่วมื้ออื่น อืม
บ่อยู่ก็บ่คือ หลานเจ้าของ
เป็นเรามา ต้องมาคุยกันแล้วก็ตลก ถือว่าต้อนรับกันแล้วเฮาก็ ไลฟ์สดกลุ่มปิด มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
27
27
อืมครับ บอสโจแซ่บหลาย
สงสารเพิ่นแม่นครับ ถือว่าอันดับแรกคือเฮามีเวที ให้เรายืนได้ทำมาหากินแล้วก็มีค่าตัว ค่าเหนื่อย พี่น้องส่งกำลังใจกันครับ คนเคยดังคนเคยมีชื่อมีเสียง แล้วก็เราเว้าตรงๆเนี่ย
อืม
คือเว้าแบบบ่กักอ่ะ
บ่ลบ เว้าแบบบ่ลบ
เว้าแบบเปิดใจ บ่ได้เก๊กรอไหม
อืม
บ่ได้ว่าโอ้ยยัน ซื้อไว้เบิกในกระเป๋ากูมีอยู่17 บาทจังซี่ไหม
อืม
ดอกมาแบบนี้โอ้ยแม่นไผก็ฮักก็หอมเด้อีหลี
แล้วมาเพิ่นก็เว้านำเด้ว่าสิมาสร้างผลงานให้สาวน้อยนำเด้
อีโก้สิหลายบ่เนาะพนักคอมเมนต์เมื่อกี้นี่โอ้ผมเบิ่งแล้ว มันบ่แม่นอีโก้หรอกครับ
อืม
สันเพียงสันนี่คำเว้านี่เล่ามันบ่แม่นอีโก้หรอกครับคือ ผมเบิ่งแล้วคือคนมัน ถึงเวลาที่มันเปิดใจอ่ะถึงเวลาที่ต้องแบบ บ่มีอีโก้อ่ะ
ว่าได้เฮ็ดงาน
อ๋อ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไหม เรามาหาที่